สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาแนะนำครับผมนี่ หรือว่า FC เพิ่นผู้ใช้วีโก้ครับผมนี่ อันนี้เพิ่นฮ้องอันปั๊มคลัตช์อันตัวบนเนาะ
ตัวบน
นี่ครับสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม อันนี้เป็นของใหม่ครับผมนี่ แต่ว่าตัวนี้นี่ครับ ของติดมากับรถ รู้สึกว่ามันสิรั่วแม่นบ่ รั่ว ถ้ามันรั่วมันก็สิมีอาการแบบว่าเหยียบคลัตช์มันบ่เด้งนะครับ คลัตช์จมครับนี่ ก็เลย นี่ครับ ผมไปซื้อมาอยู่ร้านขายอะไหล่เพิ่นก็ประมาณ 900 ครับนี่ 900 ครับนี่ เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่เพิ่นเปลี่ยนให้ นี่ตำแหน่งหม่องเพิ่นอยู่ก็อยู่นี่ครับผมนี่ อยู่นี่ล่ะหม่องใต้พวงมาลัยนี่เด้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่นจัดการให้ก่อน มันเกิดอาการรั่วครับผม มันก็เลย เหยียบคลัตช์ก็เด้งแน่บ่เด้งแน่ครับผม ตำแหน่งหม่องเพิ่นอยู่ครับผมนี่ นี่ล่ะของวีโก้เพิ่นสิมีปั๊มบนปั๊มล่างครับผม
ถ่ายหน้าเขาเด้อน่ะ ถ่ายหน้าเขาเด้ เห็นแล้วบ่
บ่
งานเขาเด้อ เห็นเบิ่งนี่ดิ
นี่ครับ ตำแหน่งหม่องเพิ่นอยู่ครับนี่ สังเกตเบิ่งเลยเด้อครับเด้อ นี่ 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 เพิ่นสิอยู่ตำแหน่งนี้ครับผมนี่ ผมแนะนำเลย ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ <coughs> อย่าฟ้าวใช้ดอกครับ มันอันตราย มันเหยียบคลัตช์นี่มันจมเลยเด้อครับ บางจังหวะมันก็สิบ่เด้งบ่หยังเลยครับ <coughs> บ่เด้งเลย เข้าเกียร์ก็บ่ได้ครับนี่ นี่ เดี๋ยวเราประกอบแล้วเรียบร้อยก็ต้องเติมน้ำมันเบรกนำครับผมนี่ ดันบ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ คือบ่เข้า เออ เอา เข้าแล้ว โอเคบ่ นั่นล่ะ ถูกต้องแล้วครับ ถ้า FC ท่านใดใช้รถวีโก้ครับผม เบิ่งไว้เด้อครับ เป็นแนวทางครับผม ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้ก็แนะนำเลยครับ ให้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเด้อครับเด้อ ราคาปั๊มตัวบนนี่ก็สิมีอยู่สองรุ่นครับผม อีกรุ่นหนึ่งนั่นก็บ่แพงครับ 500-600 แต่ว่าผมอยากแนะนำให้ใช้ตัวนี้ล่ะ เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อที่ว่าตรงรุ่นนะครับพี่น้อง ตรงรุ่น โอเคยัง โอเคแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้ก็สิมาขันน็อต น่าสิกุญแจเบอร์ 10 ขันเข้าไปเลย ด้านในมัน ถ่ายบ่ได้ครับมันมืดเพราะว่ามื้อนี้ก็ มันมืดฝนครับผม มันบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด โอ้มีน็อตสองตัวตัวนี่แม่นบ่ เออเพิ่นมีน็อตสองตัวครับ ประคองไว้ <coughs> เพิ่นฮ้องปั้มคลัตช์ตัวบนครับตัวนี้ของวีโก้ครับผมนี่ ตำแหน่งของเพิ่นอยู่ก็ ถามว่าเฮ็ดยากบ่ว่าติ มันก็ใส่น็อตอยู่สองตัว ด้านนอกก็ น่าสิเป็นเบอร์10นะถ้าเบิ่งบ่ผิด แล้วก็สิมี สายขึ้นมาก็จิบรัดไว้ <coughs> ขึ้นมาหาปั๊มเบรกเฮาก็เติมน้ำมันใส่ครับผมบัดนี้ก็ ย่ำคลัตช์แหน่จักหน่อยครับนี่เพราะว่าสิได้ไล่ลมไล่น้ำมันให้มันเข้าที่เข้าทางเพราะว่า ถ้าเฮาดึงสายจั่งซี้มันก็สิอากาศมันก็สิเข้า นี่แหละครับวิธีเปลี่ยน ก็ นี่ ของติดมากับรถครับนี่ สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อสังเกตเบิ่งให้ดี โอ้มันก็ใช้โดนแล้วเนาะจักสิว่าแนวใด ตั้งแต่พร้อมรถเด้อครับนี่ ผมใช้รถคันนี้มาก็15ปีครับผมนี่ กำลังได้เปลี่ยนนี่ครับนี่ มันก็เป็นลูกยางอยู่ด้านในเนาะก็ล็อกแลกล็อกแลกโอ้ ฮอยหมากฮอยหยังก็ยังมีอยู่เนาะ โอ้ตั้งแต่ มาจากโรงงานเลยเดะนี่
ครับ
เอาเลย ขันเลย โอ้ยทางนี้มืดตึบเลยครับพี่น้องเอ้ย ฝุ่นแล้ว เฮาอันได้ตั้งคาดใหม่บ่ฮึ
ตั้งครับ
หรือ ตั้งบ่
ตั้งครับ
เดี๋ยว เติมน้ำมันเบรกแล้วก็สิตั้งคาดเรียบร้อยเด้อครับนี่ต้องตั้งคาดใหม่ ให้มันได้อยู่ระดับกับเฮาตามความเหมาะสมของแต่ละคนแล้วเนาะ ไผมักเลิกมักตื้นครับ ก็แล้วแต่ โอ้ยไฟเจ้าเฮ็ดดีๆเด้อโอ้ <coughs> ลายตา อันนี้ก็สิเป็นคุณ น็อตเบอร์10แม่นบ่
เบอร์10
หมุนเข้าไปมันแน่นครับแน่นพอประมาณเด้อครับเด้อให้มันตึงมือ บ่แม่นว่าแน่นแรงเด้ เอาแน่นพอมันตึงมือนะครับ หมุนให้มันสุดเกลียวเลยแม่นบ่
แม่น
ต้องหมุนให้มันสุดเกลียวเด้อครับเด้อ
แล้วก็ไล่ลมคายออก
แต่ว่าเราต้อง เพราะว่าเราได้ดึงสายมันต้องได้ไล่ลมไล่น้ำมันใหม่แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าอากาศมันก็สิเข้าได้เนาะ
แม่น
โอ้นี่ครับ วีธีเปลี่ยนปั้มเครัชตัวบนวีโก้ นะ บัดนี้ก็ใส่คีมมันก็มีจิ๊บรัด ดันเข้าไป โอเค เรียบร้อยแม่นบ่ เรียบร้อยครับผม ก็สิยังแต่ คือมืดตึบแท้เนาะบัดนี้ก็สิยังแต่ ไล่ โอเคโอเค เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวผมสิไปเหยียบคลัตช์ให้พ่อใหญ่เลาก่อน สวัสดีครับผม